สู่ความดี พิชิตได้ด้วยตนเองนี้ ผมนายสิริฉัตรปันธาและผู้เข้าร่วมโครงการขอ
สมัครคุมประพฤติทุกท่านนะครับท่านผู้แทนผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอุดรธานี อย่างยิ่งครับที่ ได้มาเป็นประธานชีวิตพิชิตได้ด้วยตนเองเนี่ยก็คงจะต้องแก้ไขกันไปอย่างนี้นะครับ ก็ ผลิต ไม่ ดูแลชนกลุ่มน้อย สิ้นไป นโยบายเน้นหนัก แล้วเนี่ย นะครับก็มาเข้าค่ายร้อยอาสาสายกัน ทั้งฝึกจิตใจทั้งฝึกอาชีพด้วยหมดเลยทุกคน ใส่เสื้อสีเดียวกันเพื่อ นะครับเพื่อมาตามท่านเพื่อมาดูท่านแล้วตามยังไง มีใครมีใครใช้ยามีเห็นไหมมียกส่งเข้าเรือนจำไป ให้จำไปท่านผอไม่ต้องมาเสียเงินไม่เลิกก็ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำไป แล้ว สองอาทิตย์ ยาอยู่ที่อำเภอไหนว่าใช้ไปกี่เม็ด สองเม็ดทำไมถึงใช้อ่ะ ตรงนี้มันอยู่ที่ใจอย่างเดียวเลยครับอยู่ที่ใจ ใช้ยาเสพติดหรือเปล่า ไม่ครับ เป็นเข้าไปใหม่ใช้หมดเลย ตอนนี้ใช้ไหม หน้าตาดีผมเผ้าดีธรรมะทำแมงคิดว่าเลิกได้ไหมเนี่ย ได้นะ มันผิดแล้วคนจะทำความผิดแล้วสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ เขาก็เลยสร้างเรือนจำเข้าไว้แต่จากเรือนจำเสร็จแล้วจะเปลี่ยนแปลงได้ นะครับ